โอ้ รอดเว้ย เสร็จแล้ว
เอาไป เอาบอกให้อยู่ไป
เสร็จแล้ว ตันหาได้บ่เนี่ย ตันหาฮอดบ่ ปั๊บ พอดีเว้ย เนี่ยอยู่บ้านผมมีปั๊มมาเนี่ยเลยนะ ปั๊มบัตรอันนั้นนะ ครับ บัตรทอนี่คือกันนะทอตรงอาหาร น้ำมันมันเยอะมาเจอเนาะบริษัทเขาเปลี่ยน ซื้อไม่ใส่นะ ลูกนี่ก็เลยเอาเลย โอ้ แตนซิ่งครับ3 คัน คันนี้น่าจะตันตัว ที่เหลืออาจจะคันละ2 ตันตัว ทีมงานอีแตนซิ่ง เสร็จแล้วครับ6 ไร่หรือ5 ไร่เนี่ยมันก็แปลง หมดแล้ว ประมาณตันหาครับตัน อาจจะได้ประมาณ6 ตัน 7 ตัน เสร็จแล้ว เออ ยังหมดเกี่ยวหรอก เสร็จแล้วเนี่ย ไปต่อเนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็ยังบ่ทันได้แค่เราเอาปักมาอยู่เลยในหน้ารถแล้ว เออ ไปแล้วครับ แต๋นซิ่ง เสร็จแล้ว เก็บสัมภาระกลับบ้านได้ พูด มาแล้วครับ ทีมงานอีแต๋นซิ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ สามช่า ไปแล้วครับ อีแต๋นซิ่ง มาแล้วครับ เสี่ยอดุล โอ้ เกือบไปลงไฮวะ <laughs> บีบแตรหน่อย บีบแตรหน่อย โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เนี่ย ดังแต่ท่อ ล้อไม่หมุนครับ ไปแล้ว ทีมงานอีแต๋นซิ่ง